สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมโดดโชว์หน่อยดิ
ไปบึง
โดดโชว์อ้า พิซซ่าโดดโชว์เอาริ้วโดดโชว์หน่อยค่ะ ย่า กระโดดไอ้ยา สุดยอด
ค่ะ
บอกตรงนี้ควันออกปาก หนาวมาก
วิวสวยมากนะคะ วันนี้เรามาพักผ่อนหย่อนใจเมืองกาญจนบุรีนะคะ เป็นทริปกางเต็นท์ครอบครัวนะคะ ตอนนี้พ่อลูกกำลังช่วยกันกางเต็นท์อยู่นะ หนาวมากดูดิ
หนาวมากๆเลย
โอ้ฟันออกปากเลยอ่ะ หนาวมากดูชุดนะคะ อากาศหนาว อันนี้บ้านของเรานะคะ สร้างเสร็จแล้ว คืนนี้เราจะรอดหรือว่าเราจะขึ้นไปนอนบน <laughs> มันร้อน เราจะรอดหรือว่าพิซซ่าคืนนี้เราจะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอดต้องพกนี่เลยอ่ะแอร์ส่วนตัว มันเป็นอะไรพิซซ่า มันเป็นพัดลมนะคะ ขอบคุณนะคะยายจ๋าเอื้อเฟื้อมานะคะ เป็นพัดลมไร้สายนะคะ ปรับระดับได้สามระดับ มีไฟด้วยโชว์ไฟดิ โชว์ไฟดิ
มันไม่เปิด
นี่โชว์ไฟดิ มีไฟด้วยนะเธอดูด้วย
ปิดปิดเดี๋ยวแบตหมด
ดูด้วยนะเธอ เดี๋ยวคืนนี้เปิดมากคืนนี้ไม่มีนอนนะคะ ชิง ชื่น
อุ้ยอุ้ย
สดชื่น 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 โกโบลีมารับอังด้วย รถไฟมานะคะกำลังสวยนะคะ
ข้ามาดูรถไฟแล้ว
อันนี้จะบอกว่ารถไฟสายเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ารถไฟสายมรณะ มรณะในที่นี้นะพี่เกียวเขาจะไม่ได้ใช้ในการคมนาคมนะ มันเป็นรถไฟตอนที่เขาสร้างตอนสงครามโลกครั้งที่สองเขาเกณฑ์ทหารตอนนั้นนะที่เขาสร้างคือญี่ปุ่นเป็นคนสร้างเขาก็จับเฉลยศึกพวก ต่างชาติ พวกอะไรพวกพวกฝรั่งอะไรนะคะ มาสร้างรถไฟขบวนนี้นะ สร้างริมภูเขาเห็นไหมทำด้วยไม้ทั้งหมด แล้วพอตอนคืนใช่ไหมเขาก็เอาเฉลยศึกไปไว้ในถ้ำกินนอนอยู่ในถ้ำ
และขันเขาอ่ะและขันเขาอ่ะตอนเนี้ยเขาออกมาแล้วแต่เขาตายหมดแล้ว
ใช่เพราะเขามันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะคะ มีมันอบด้วย
มีอะไรมาใส่ไหม
นี่เห็นเปล่าสองบ๊อบทำเนี่ย
เออโค้ชเชฟ
ครัวที่เชฟมาเอง
เด้ โค้ชเชฟโค้ชเชฟ
บอกเลยว่าแพงกว่าซื้อ
แพ้คนซื้อ
ครับ แมคโครโดนไปเกือบห้าพันนะ
โอ้โหแพงจ้ะ
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ทิ้งมันไป
มึงซื้อหรือมึงเหมา ไอ้จ๊ะนี่มันไม่รวมที่ที่สั่งมาก่อนนะ
จริงจังอะ <laughs> เป็นคนจริงจัง นี่ทอดอย่างกับทอดปลาท่องโก
จ้าเพราะเนี่ยจ้าทอดปลาตะโกค่ะ มาป่าแล้วเนี่ย
แต่เรามียัน
ตู้เย็น
ตู้เย็นจริงๆ นี่นะ นี่คือนี่อุณหภูมิของตู้เย็นนะคะสิบสอง
เราไปเดินเล่นกันไหมคะ
เป็นตู้นะคะ
ไปเดินเล่นกันไหมคะ
ได้ค่ะ
จ้าค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
นี่ค่ะเป็นมือ
โยนทิ้งไปเก็บเอา
นี่จุดจุดกลางเต็นท์ของเรานะคะ เนี่ยเขาเขียนว่า เต็นท์สีเขียวดำให้เช่าตัวละห้าสิบบาทประจำหนึ่งร้อยนะคะ วงเงิน วางด้วยบัตรประชาชนนะคะ อุ้ย อ่างล้างมือนี่มันคือกระทะ กระแทะ หรือกระทะ
ไปเล่นตัวนู้นอะค่ะตัวนู้น
อ่ะค่ะ
สวยมากเลย
โอ้ใช่มันเป็นแคมป์เนาะเป็นแคมป์เนี้ยเรากางไปแล้วเราจะเห็นรถไฟเนาะ
ใช่ แล้วก็อากาศดีมากด้วย
อากาศดีมากเลยนะคะ
แล้วไปเล่นน้ำดีกว่า
เออเราจะวิ่งหนีน้ำนะคะ ระวังรองเท้าเปิดนะระวังล้มนะคะ
มาพี่กา
ไป ไปเร็ว ตรงนี้บรรยากาศสวยมากเลยนะพี่เกียวเราต้องแชะภาพสักแชะหนึ่งเกียวโพสท่าเลยค่ะ แชะ อ่ะ
เฮ้ยไปดูไก่กันไก่ไก่ไก่
ไป
กระตากกระตาก ปล่อยซาไป
ตามไม่ทันนะคะ
เดียดเดียด
วันนี้ต้องบอกก่อนที่หนีเนี่ยเพราะว่าวันนี้พิซซ่ามีเชือกเส้นหนึ่งแล้วก็ให้แม่เดินจูงตลอดเวลาเลยเราก็จูงมา จูงมาเหมือนแบบว่าเหมือนตัวอะไรนะที่มันร้องห้องห้องอ่ะร้องห้องห้องอ่ะ ตัวอะไรนะที่มันร้องห้องห้องอ่ะ
หนูบอกตัวอะไรนะแล้วมันก็ไก่มันก็หันมาเลยอ่ะ
นี่นะเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ
ตัวใหญ่มากอ่ะ
เรื่องนี้เลย
หูไก่ไก่กล้าม
ดูนะ นี่มันไก่มันร้องกระป๊อกกระป๊อก ไก่ร้องไง ใครรู้บ้างว่าไก่ร้องไงกระป๊อกกระป๊อก ไก่ภาษาอังกฤษว่าไงลูก
กุ๊กกุ๊ก
ไก่ภาษาอังกฤษว่าไง
เฮ้ยอย่า chicken
Chicken
ไม่
แม่
ไก่ไก่ภาษาอังกฤษต้อง เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี เหรอเอ้าใช่เหรอ
ใช่
ไก่จ้า
มีเรื่องละ แต่
ถ้าอากาศเย็นก็สบายสบายชิวๆอาบน้ำได้ข้างบนนะคะมีจุดอาบน้ำแล้วก็ มีมีห้องน้ำข้างบนแล้วก็มีสวนไก่ให้ดูวิวเขาก็แบบว่าวิวเขาก็เนี่ยเห็นรางรถไฟข้างหลังเลย เนาะ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะคะ <laughs> ตรงนี้เขายังไม่เสร็จเลยอะ ตรงนี้ดูดิ เดินไปดูสวนเดินไปดูรถไฟไปดูสวนไปดูไก่ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะสู้ต่อไป
ไก่
พิซซ่าได้ไหมลูก นี่จะเป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย โพสขายวันนี้นะคะซื้อในวันนี้ราคาจะเหลือเท่าไหร่นะ
กลับไปไม่ได้โพสต์ขายในกลางเป็นโพสต์เลย
โพสเลย สามารถฝากขายได้เลยนะคะตรงนี้ช่องทางนี้ได้เลย จริงจังเลยจริงจังแค่ไหน กำลังใจเต็มร้อย เอ้ยมุมนี้สวยสุดเลยทำไมพวกนั้นไม่เห็นมุมนี้อ่ะ ไปอยู่ในแบบไปอยู่ในป่า ไปอยู่ในป่าหิมพานต์แก๊งนั้นน่ะ อันนี้เต็นท์ลอยนะคะ
มาเยี่ยไม่ได้แดกเลย
นะเต็นท์ลอย
เจ็ตอยู่ไหนเนี่ยยำ
เจ้าของเต็นท์นะคะ มีพัดลมส่วนตัวนะ
แน่นอน
แอบดู ดูดิ มีพัดลมแขวนเพดานด้วยนะ ไม่ใช่พัดลมธรรมดานะ พัดลมเกาะเพดานนะคะ มีเบาะอีกต่างหากดูด้วย ดูด้วยนะคะ สุดยอดอ่ะ เออ มีมีมีมันคว่ำไหม มีมันคว่ำไหม
ไม่เคย
ถ้าลมแรงๆมันจะปลิวไหม
นอนอยู่ไม่ปิวหรอก
อ๋อ เออ ถ้าไม่นอนอาจจะปลิว นี่นะคะ อันนี้เต็นท์อีกรูปแบบอีกทรงหนึ่งนะ เป็นทรงแบบว่า แบบเต็นท์กลัวน้ำท่วมอ่ะ มีตู้เย็นด้วยนะคะ ตู้เย็นเลยนะเออ
เย็นเหรอ
ตู้เย็นนี่ มีอุณหภูมิ
เปิดไงอะพี่
นี่เปิดอย่างเงี้ย
ไปโรงเรียน
มีตู้เย็นด้วยนี่ เปิดตรงนี้
แป๊บเดียวสุก
อันนี้เชฟคะนี่คืออะไรเอ่ย
ไม่เตาเตาเมื่อกี้เร็วแน่แต่คนทำไม่ก่อน
อันนี้คืออะไรคะเชฟ
อันนี้มันมันอบชีสนะครับผม
โอ้มันจะระเบิดเลยฮะ
มันอบชีส
ครับผม
โหเฮียแก๊สมึงรั่วมาก
อันนี้รายการ Bob and Bob นะคะ Bob and Bob จะทำกับข้าวให้ให้กรรมการได้ชิมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดตัวกรรมการก่อน กรรมการของเรานะคะ หมายเลขหนึ่งกอบซ่านะคะ เดี๋ยวให้คะแนน อ้วนรถซิ่งนะคะ บาร์รถซิ่งค่ะ
เฮ้ยบาสบี้เก้าไอ้บาสเก้าเก้าสองนะ
บาร์บี้อยู่นู่น บาร์เก้าเก้าสองนะคะ อันนี้อะไรแม่แอน
ฮะแม็กเก้าเก้าค่ะ
แม่เก้าเก้าค่ะ อันนี้ใครคะเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ใช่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 
เต้ยโตมอนฟาร์มนะคะ
เฮ้ยคืนนี้เก้าเก้าสองก็แสดงว่าบอดนะ
ดูนะคะ
เอาไง
อันนี้ดูนะคะ ตอนนี้เชฟเราลงมือทำอยู่สองคนนะคะ ดู อ๋อ
พี่พี่
ลองใส่น้ำมันมะกอก
เหยาะน้ำปลา
พี่พี่ก๊อฟ
น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอก
อ๋อน้ำมันมะกอก
โอ้โห
เดี๋ยวไปก็อีกมันไม่เห็น
น้ำมันมะกอกนะคะ ดูด้วยนะคะเชฟนะคะ เชฟของเรา อ้าว มีมาอีกหนึ่งครัว เชฟ เชฟยำมา ครัวยำก็มีนะคะ นี่อีกเชฟหนึ่งนะคะ นี่โรยโรยขี้ฝุ่นนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีว่าทำคนเดียวนะไม่งั้น
อันนี้ใครอะไรคะเชฟ
อันนี้เป็น
อาริกาโน
พาสลีย์ครับ
พาร์ลี่นะคะ พาร์ลี่แปลว่าอะไรวะ
ตายา
อ๋อ นี่หมักนะคะ หมักปลาปลาแดง ปลาส้มปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
นี่คือปลาส้มบ้านเรานะคะ วัตถุดิบของเราสั่งตรงมาจากเจแปนนะคะ
ซื้ออตกเมื่อเช้านี้
เอาตะกอน
ครับ
เมนูเด็ดนี่ยำอะไรรู้อ่ะ ยำปลาเจ็ดกับยำคนเพชร
พยายามผลเพชรอันละ
คนเที่ยวไหม มีคนเที่ยวไหมบ้า มีคนเที่ยวไหม
คืออะไรวะ
อันนี้หมาที่วิ่งเมื่อเย็น เนื้ออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เนื้ออยู่ตรงนี้แล้ว
มีอะไร
อ๋อนี่มีอีกเตาหนึ่ง
ใจเย็น
อันนี้เราก็มีโซนแมคโครนะคะ โซนแมคโคร โซนแมคโคร
ที่ปลาหมึกยังไม่ตาย
บ๊อบหมูพอแล้วเนาะ
ผมว่าพอแล้วครับถ้าไม่ได้เอาอีกที่นี่ไป
อืม ฮะ
เดี๋ยวถ้าจะไม่สูงได้เดี๋ยวไอ้นี่ไป
วันที่สองนะคะ พี่เกียวมาลอยคอ ชูชีพ ชูชีพติดชูชีพติด ไหนพี่เกียวยืนดิ ยืนเลยยืนยืน